สวัสดีครับมาพบกับจำมฮ้อนเจริญยนต์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้พามาอัปเดตงานในอู่ นะครับว่ามีทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาไล่ตั้งแต่ข้างหน้าอู่เลยนะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งดันข้าวล้ม ดี ซี หนึ่งร้อยแปด เอ็กซ์ นะครับรถ คันนี้ก็เป็นผลงานคันที่น่าจะเป็นคันที่เจ็ดแล้วนะครับสำหรับรุ่นหนึ่งร้อยแปดที่มาจัดชุดแต่งดันข้าวล้มนะครับแก้ปัญหาข้าวพันออเกอร์ข้าวพันเพลาลำเลียงข้าวพันตู้นวดนะครับ ก็เป็นสเต็ปชุดแต่งดันข้าวล้มของที่อู่นะครับ งบประมาณก็จะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็จะมีบูชตันนิ้วสปริง ปากคอเลตเกลียวดันนะครับทดรอบ ทดรอบตู้ ไล่เบาตู้ นะครับคอสปริง ตะแกรงซิ่ง
รถเป็นเหมือนกูไหมไอ้บ้าต้องมีหน้าที่ซ่อมรถ เฮ้ยสร้างรถ
นี่นะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยแปด เอ็กซ์ งานก็จะออกมาแบบนี้นะครับ คอเลตนะครับ คันนี้ลูกค้าเชียงรายนะครับก็ใส่ชุดแต่งดันข้าวล้มนะครับพร้อมขยายปาก คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอแท็ก แล้วก็มีบูตตันนะครับนิ้วสปริงเกลียวดันปากคอเลตคอสปริง ตู้เบาคันนี้เป็น ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ รถปีเดียวนะครับ ลูกค้าจากศรีดานะครับชุดแต่งดันข้าวล้มเหมือนกันนะครับ ก็ รออะไรไม่กี่อย่างนะครับเดี๋ยวก็ได้ส่งมอบแล้วนะครับ อ่า ปากคอเลตคอสปริงเกลียวดันบูตตันนิ้วสปริง ตูดซิ่งตู้เบาครบนะครับ ทดรอบต่างๆนะครับ กัดกันเข้ากระเด็นนะครับ บรรยากาศในอู่คันนี้ก็เป็น ดี ซี เจ็ดสิบกระสอบนะครับลูกค้า ศรีสะเกษจองไว้นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ ส่วนอีกคัน ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ คันนี้ลูกค้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับจองเอาไว้ก็รื้อช่วงล่างแล้ว หรือเช็คของเช็คอะไรแล้วนะครับ อันนี้เป็นโรงใหม่นะครับ ก็กำลังจะขยายโรงนะครับพื้นที่ไม่พอแล้ว อันนี้ปาก เจ็ดสิบอุ้มนะครับขยายปากเป็นเก้าสิบห้านะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นใบที่เท่าไหร่แล้วนะครับของปีหกเจ็ด เป็นใบที่สิบห้าแล้วนะครับขยายปาก ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูสเต็ปคันนี้ นะครับเช็คช่วงล่างใหม่หมดเลยนะครับโอฮอนเกียร์ รางสกรูเลสนะครับคันนี้ลูกนวดใหม่ราวใหม่หมดเลยนะครับ ลูกนวดศูนย์นะครับเบิกศูนย์มา คอทางเข้าเลสใหม่ คู่หนึ่งนะครับโอฮอนเกียร์ปั๊มเรียบร้อยนะครับ อ่า ผู้เล่ปั๊มตัวเดินก็เปลี่ยนใหม่ด้วยเกียร์โอฮอนใหม่หมดเลยนะครับสมบูรณ์มากนะครับโอฮอนปั๊มตัวเดินให้จบหมดเลยนะครับ ลูกปืนพัดลมสกรูลำเลียงต่างๆหรือทำใหม่หมดนะครับ อ่าก็เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ ดี ซี เจ็ดสิบ กระสอบนะครับลูกค้าจังหวัดอุบลจองเอาไว้นะครับช่วงล่างเช็คใหม่หมดแล้วผ่าบูท นะครับเช็คสกรูลำเลียงตะแกรง นะครับเช็คใหม่หมดทั้งคันแล้วนะครับ คันนี้ก็ได้ลูกนวดใหม่เหมือนกันนะครับ ปีนี้จำฮอนโดนลูกนวดไปเยอะมากนะครับแล้วราคา สูงด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับเป็นเสาตู้บนใหม่นะครับพร้อมดึงสเตย์ค้ำไว้นะครับบอกเลยว่าแข็งแรงกว่าเดิมแน่นอนนะครับคอทางเข้าใหม่ นะครับตะแกรงนวดคู่หน้าเปลี่ยนให้ใหม่สกรูลำเลียงช่วงล่างเกียร์ปั๊มโอเวอร์ฮอนใหม่หมดแล้วนะครับ ส่วนปากอยู่นี่นะครับคันนี้ลูกค้าไม่ขยายปากนะครับเอาเป็นปากเดิม งานปุ๊บเลทของเราก็แบบนี้เลยนะครับเลาะพื้นให้เรียบร้อย นี่นะครับ สเต็ปพร้อมดันเข้าล้มนะครับ ไปลื่นๆเบาๆแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ ห้อง พักลูกค้านะครับกำลังเร่งมือทำอยู่ นะครับส่วนตรงนี้ก็อนาคตก็จะเป็นห้องอะไหล่ ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไหล่นะครับส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น shop นะครับ ห้องพ่นห้องประกอบนะครับ ไล่กันมานะครับ ก็ฝากติดตามจอมฮ้อนเจริญยนต์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ